สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะทุกคนครับหลังจากนี้ไปทุกคนจะได้เห็นการจัดรายการการทำคลิปของผมเนี่ยอยู่ในบรรยากาศที่ อาจจะไม่เคยเจอนะครับบางสิ่งบางอย่างมันกระทันหันมันฉุกเฉินผมก็ไม่อยากที่จะเฝ้ารอนะครับ อยู่ทุ่งนาก็จัดมันที่ทุ่งนาเลยไปทำธุระตรงไหนถ้าเกิดว่าพอที่จะมีเวลาว่างก็จะถือโอกาสจัดตรงนั้นเลยนะครับอย่างเช่นในตอนนี้ผมพาแม่นะครับมาโรงพยาบาลก็คือมีนัดกับหมอนะครับแม่ก็ผู้สูงวัยนะครับวัยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วปีนี้ก็จะ นัดบ่อยหน่อยนะครับเดือนนึงก็ประมาณอย่างต่ำก็ประมาณหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะฮะก็รอคิวอยู่ก็เลย เอานะฮะเดี๋ยวกว่าธุระแม่จะเสร็จเดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนๆรอกันไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องราวของ World Superbike นะครับในเมื่อวานนี้ หลังจากวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งคุยกันว่าเอ๊ะบาติสต้าทำไมนิ่งเหลือเกินนะครับกลับมา Ducati ในรอบนี้เนี่ยทำไม เรียกว่าผลงานคงเส้นคงวาหลุดโพเดียมแค่สองครั้งหนึ่งในนั้นก็คือพลาดล้มอีกครั้งก็คือจบอันดับที่สี่ แล้วก็คะแนนสะสมในก่อน race ที่สองจะเริ่มต้นขึ้นในเมื่อวานนี้เนี่ยเขามีคะแนนนำอันดับสองอยู่เกือบหกสิบแต้ม แล้วก็มีโอกาสจะขยับไปอีกนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่ามันทำให้ทาง Ducati ทำให้ตัวเขานี่เซ็งเหลือเกินนั่นก็คือ การที่ไปโดน โจนาธานเรย์นะครับของ kawasaki นะฮะก็เสียบไป เอาบอกตามตรงนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นต่างกับผมได้ไม่ว่ากันนะครับอยู่บนพื้นฐานของการไม่หยาบคายเช่นเดิมนะครับความเห็นของผมบางที อาจจะเข้าหูใครบ้างอาจจะไม่เข้าหูใครบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องความเห็นในเรื่องของการที่ จอห์นนี่ไปชนนะฮะ ไปชนบาติสต้าเนี่ย ผมมองว่าอย่างไรผมมองว่าเป็นเป็นการเสียบที่ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดพอสมควรฮะ คือพยายามเช็คหลายมุมนะฮะแต่ผมอาจจะไม่ไม่มีภาพนิ่งมามาให้ดูแต่ถ้าเพื่อนๆได้ดูการแข่งขันในเมื่อวานนี้เนี่ยจะเห็นนะครับว่า มันเป็นการเหมือนประมาณว่าผมเข้าใจนะฮะว่ามันเป็นอุบัติเหตุก็คือทุกคนถ้าถ้าเลือกได้คงไม่อยากให้ล้มคงไม่อยากไปทำให้ใครล้มนะครับคือไม่ได้ว่าโลกสวยนะฮะแต่ ดูจังหวะที่เข้าไปมันไม่ใช่การหลุดครับไม่ใช่การที่แบบว่าเข้าไปเกินลิมิตแล้วอยู่ๆแล้วหลุดไปแล้วก็ไปไถลไปชนคนอื่นอันนั้นผมพอเข้าใจได้นะครับ คือพยายามที่จะเสียบ เข้าไปแล้วทีนี้ตัวเองอาจจะเสียหลักอาจจะลื่นไถลอาจจะกริปยางไม่มีอะไรก็ว่าไปเนี่ยแล้วก็ไปกวาดเอาคนอื่นล้มอันนั้นผมจะตีไว้เป็นอีกเคสหนึ่ง แต่ในเมื่อวานเหมือนวิ่งไปตรงๆเหมือนจะไม่เข้าโค้งนะฮะ เหมือนจะไม่เข้าโค้งก็เหมือนจะอยู่วิ่งไปแล้วก็ไปเบียดเอาเฉยเลยนะครับแล้วก็มีการกางศอกกลางอะไรด้วยนะฮะตรงนี้ แล้วก็การตัดสินของ Race Direction ในสนามนะครับหรือว่าสจ๊วตหรือว่ากรรมการเนี่ย ไม่ต้องรอนานนะครับไม่ต้องใช้เวลานานอะไรเลยก็คือฟันธงไปแป๊บเดียวถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช้เวลาไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีครับ ฟันธงเลยว่าโอเคละ ก็ตัดสินความผิดในขณะแข่งขันก็คือเข้า long lap penalty จอห์นนี่ก็เข้า long lap ไปซึ่งมันก็ ไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับเขาฮะเข้า long lap ไปก็ วิ่งกลับมาแล้วก็มาไล่ทอนอันดับเอาเหมือนเดิม ตอนออกจาก long lap มารู้สึกว่าจะไปปาดหน้าเอากับลอริสบาสนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ลอริสบาสก็โมโหอยู่เหมือนกัน จังหวะนี้ผมก็มองว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะการการที่รีบร้อนเกินไปเนี่ย คือการเข้า long lap มันจะมีจุด สอง จุดที่สำคัญก็คือก่อนที่จะเข้าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่หลังคุณอยู่หน้าใครเนี่ยคุณต้องดูดูดีๆนะฮะเพราะว่าก่อนที่คุณจะเข้าคุณจะต้องแบบว่า รถเนี่ยมันจะลดความเร็วลงพอสมควรนะฮะดังนั้นบางทีอยู่ๆหักปุ๊บเข้าซ้าย long lap ไปปุ๊บอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีรถที่แบบว่าเขาเร็วกว่าแล้วเขาเขาไม่ได้เข้า long lap เขาวิ่งมาไงในทีนี้มันก็อาจจะ อาจจะสุ่มเสี่ยงกับการจูบท้ายกันได้ แต่ตอนออกมาก็สำคัญนะครับซึ่งเมื่อวานจอห์นนี่แสดงให้เห็นนะครับว่าเขาเองก็รีบร้อนเกินไปนะครับก็คืออยู่ๆโผล่มาตัดหน้าลอริสบาสเฉยเลยนะฮะก็เกือบไปเหมือนกันนะครับจังหวะที่ออกเนี่ยนะฮะ พอเข้ามาปุ๊บก็มาทอนลำดับไล่แซงไปได้นะครับนั่นก็คือเป็นโทษที่เขาได้รับในขณะที่ อัลวาโร บาติสตานั้น จากที่เกือบหกสิบแต้มนะครับส่วนต่างคะแนนที่มีอยู่เนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าในตอนนี้เขาโดนขยับแกลบนะครับคะแนนเนี่ย เหลือแค่สามสิบแต้มเสียหายมากครับคะแนนทำคะแนนหลุดมือไปยี่สิบห้าแต้มโดยที่ไม่ใช่ความผิดของตัวเองเลยนะฮะ ในขณะที่คนที่ชนเขา แทบที่จะไม่ได้เสียตำแหน่งอะไรเลยนะฮะก็คือไปต่อได้สบายแล้วก็คนที่ชนก็คือหนึ่งในคนที่ อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกด้วยนะฮะในตอนนี้ส่วนต่างของ บอติสต้านั้นทิ้งห่างทอปลักลัดกาตริโอโกลอยู่ประมาณสามสิบแต้มทิ้งห่างโจนาธานเรย์อยู่ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด แต้มก็ถือว่าการต่อสู้ทั้งสามคนยังคงเข้มข้นนะครับกับอีกห้าสนามที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ เมื่อวานเราได้เห็นนะฮะว่าหลังจากเกิดเหตุดราม่าบาติสต้าถูกชนล้มลงไปแล้วสอง Ducati นั้นทำผลงานได้ดีทั้งทีมหลักทีมรองครับ ในส่วนของทีมหลักนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับไมเคิลรูเบนริวนาดีนะเพื่อนร่วมทีมของบาติสต้าก็ ถือว่าเรียกว่ามีโอกาสได้ขึ้นมานะครับแล้วก็ เรียกว่า มีโอกาสได้ต่อสู้ battle กับทางทางทอปลักเนี่ยแบบเต็มๆนะครับแต่สุดท้ายก็ต้านความนิ่งของทอปลักไม่ไหวนะฮะแต่ก็มีโพเดียมอันดับสองไป ในขณะที่ก่อนหน้านั้นเอ็กเซลบาซินี่นะครับนี่ก็คือทีม Ducati ทีมรองเนี่ยสองอิตาลีแรงเหลือเกินในเมื่อวานนี้นะครับทั้งรถทั้งคนนะฮะก็ ต้านนะครับต้านไม่อยู่ต้านไม่ไหวเหมือนกันแต่ก็ได้ได้อยู่ขึ้นไปเป็นผู้นำอยู่หลายรอบการแข่งขันอยู่เหมือนกันนะฮะ ก่อนที่จะเสร็จทอปลักไปในที่สุด Ducati ก็เลยยืนโพเดียม สอง สาม ในขณะที่ Yamaha นั้นก็ หลังจากที่จอห์นนี่ก็หลุดออกไปหลังจากที่ไม่มีบาติสต้าเขาก็สบายเลยนะครับเรียกว่า อาจจะมีลุ้นแค่ หน่อยเดียวนะครับในส่วนของ Ducati นะครับหลังจากที่เจอทอปลั๊กแซงเข้าไปแล้วก็ไล่ไม่เข้าไล่ไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะในตรงนี้ เอ่อเรื่องนี้นะครับรู้สึกว่าทาง Ducati เขาจะไม่ยอมนะครับ ในส่วนของทีมอารูบ้านะครับอารูบ้าเขาเขาจะไปประท้วงอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เหมือนกันแต่มันจะไปเป็นผลอะไรไหมในเมื่อตัดสินไปเรียบร้อยนะฮะ ในส่วนของจอห์นนี่เองก็หลังจากเสร็จ race การแข่งขันแล้วก็รีบเข้าไปขอโทษนะฮะ รีบเข้าไปขอโทษเบาติสต้านะฮะ ก็รู้ว่าตัวเองไม่ควรที่จะขับอย่างนั้นนะฮะผมเข้าใจนะครับว่า โอเคละ ถ้าตีเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันมันอุบัติเหตุมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะฮะในในเกมการแข่งขันเนี่ยแต่ถ้า มันทำให้บุคคลคนนั้นเสีย เอ่อเขาเรียกว่าเสียผลประโยชน์ไปได้มากที่สุดในขณะที่ตัวเองยังได้รับประโยชน์อยู่แล้วก็ เรามามองที่ฝั่งหนึ่งเป็นผู้เสียหายฝั่งหนึ่งเป็นโทษที่ตัวเองได้รับสองฝั่งเนี่ยลองลองเอามาเกลี่ยใส่กันนะทุกคน ผมพยายามจะนึกถึง การตัดสินของฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับที่ไปเสียบอเลส เอสปาการโรนะครับในแอสเซนที่เนเธอร์แลนด์ในสนามที่ผ่านๆมาเนี่ยทุกคนน่าจะจำได้ดีเกิดเป็นเป็นดราม่าใช่ไหมครับเมื่อ แฟบเองก็เรียกว่าล้มไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้เลยนะฮะในขณะที่ คู่กรณีนะครับที่แฟบไปเสียบเขานั่นก็คือเอสปาการโรเนี่ยแม้ว่าจะหลุด track ออกไปนะครับแม้ว่าจะเสียหายอยู่แต่ก็ยังอยู่ในเกมการแข่งขันนะครับรถไม่ได้ว่าพังไม่ใช่ว่าวิ่งไม่ได้แล้วสุดท้ายเอสปาการโรก็จบในอันดับที่สุดยอดเลยนะครับในตอนนั้นจบ top สี่ top ห้าได้นะฮะ แต่แฟบเองก็โดน long lap ไปนะครับโดน long lap ไปตรงนั้น แต่โทษของจอนนี่เนี่ยมัน แบบนี้ ถ้าส่วนตัวมองนี่ว่าว่า long lap น้อยไปไหมนะครับก็คงบอกตามตรงเลยนะครับในส่วนตัวของผมนี่ผมว่า long lap น่าจะยังน้อยอยู่อ่ะแล้วถ้าบอกว่า long lap ยังน้อยน่าจะเป็นอะไรล่ะฮะ ส่วนตัวของผมก็คือน่าจะปรับ grid start ฮะ น่าจะปรับ grid start จะปรับให้ไปอยู่ท้ายแถวหรือจะไปออกสตาร์ท pit lane หรือจะไป อะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่ถ้าไปให้ไปให้ long lap ในเกมเนี่ย มันอาจจะหรือถ้าจะเอา long lap จริงๆก็น่าจะเป็น long lap แบบสามรอบหมายถึงว่าการแข่งขันภายในสามรอบ เพราะถ้าเป็น long lap อย่างนี้มัน มันก็เรียกว่า เอ่อไม่ได้ว่าเสียหายอะไรเยอะเหมือนประมาณว่าทำโทษจิ๊ดเดียวเหมือนเหมือนทำความผิดเยอะมากอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ เอ่อผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงดีขออภัยนะครับถ้าเปรียบเทียบรุนแรงไปหน่อยอย่างเช่นว่า กรณีไปทำผู้อื่นเสียชีวิตโดยตั้งใจโดยเจตนาอย่างนี้นะครับอ่าอยู่ๆมาติดคุกปีเดียวอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะตรงโจทย์ไหมผมผมเปรียบเปรียบประมาณนี้ดีกว่านะทุกคนเนาะ ดังนั้น หลายคนเลยตั้งข้อสงสัยนะครับว่าปีนี้เนี่ยทำไมเกิดเหตุดราม่ากับจอห์นนี่กับโจนาธานเรเนี่ยถึงสองครั้งนะครับครั้งแรกก็ไป ปะทะกับ ทอปลักลัสกาติโอกรูนะฮะอ่าหลุดไปทั้งคู่ในรอบนั้นก็ไม่โดนอะไรนะฮะไม่ไม่โดน แต่ในรอบนี้ มาปะทะกับ ก็ปะทะหัวแถวทั้งสองคนเลยนะครับรอบแรกปะทะกับทอปลักรอบที่สองปะทะกับเบาติสต้าเนี่ย มาปะทะกับบาติสต้าก็จะก็จะโดนอยู่นะครับแต่แต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้โดนเยอะอะไรมากมายนะฮะตรงนั้น ดังนั้นก็ถามว่าเสียหายนะครับเสียหายเลยนะฮะดู Ducati เนี่ยเพราะว่าห้าสนามที่เหลืออยู่ Ducati เขา ก็หมายมั่นปั้นมือนะครับที่จะคว้า double แชมป์ให้ได้ กำลังคั่วแชมป์อยู่สองรายการเลยนะครับ ในส่วนของ MotoGP แม้ว่าจะยังไม่ได้ขึ้นนำคะแนนนะครับสะสมเนี่ยแต่สามสิบแต้มนะครับที่ไล่มาอ่าใช่สามสิบแต้มไหมก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะ ที่ไล่มาเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าไม่ได้ว่าไกลเกินเอื้อมนะครับกับประสิทธิภาพของรถกับศักยภาพความนิ่งของนักแข่งในตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่า Ducati ใน MotoGP โดยฟรานเชสโกบัญญายาหรือแม้กระทั่งนักแข่งคนอื่นของ Ducati เนี่ย ถือว่าโอกาสเนี่ยเรียกว่าโอ้โหนะฮะสูงกว่าปีที่แล้วต้องบอกว่าสูงกว่าปีที่แล้วนะครับแต่จะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่คุณจะไปคิดเอานะฮะแต่ถ้าเทียบกับปีแล้วผมว่าโอกาสของทางเปโก้ผมว่ามีมากกว่าปีที่แล้วนะ นั่นก็คือเป็นส่วนของ MotoGP และส่วนของ World Superbike เหมือนจะนอนมานะครับเหมือนจะนอนมาก่อนก่อนหน้านี้ ก็นี่นะครับถึงได้บอกว่าเกมการแข่งขันมันก็มักจะเป็นแบบนี้นะครับคือเก่งอย่างเดียวไม่พอบางทีมันก็ต้องบวกเฮงด้วยหรือเก่งอย่างเดียวไม่พอมันก็ต้องแบบว่าอย่าโชคร้ายนั่นก็คืออาจจะอยู่ในความเฮง ในส่วนของอัลโรบาติสตาอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอยู่ใน moment ของการที่เก่งแล้วแต่ไม่เฮงใน race นี้นะครับเก่งแล้วแต่ไม่เฮง นะ ก็คือตัวเองไม่พลาดอะไรไม่พลาดเลยแล้วอยู่ๆมามีคนอื่นทำให้ทำให้สูญเสียโอกาสสูญเสียผลประโยชน์อันมหาศาลตรงนี้ไปนะฮะ แล้วก็ ทอปลัก จะอยู่ใน moment ของเก่งบวกเฮง ถ้าบาติสต้าจะเป็นเก่งบวกซวย <laughs> ถ้าทอปลักจะเป็นเก่งบวกเฮงนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับแม้ว่าเขา อาจจะเรียกว่าได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้แต่ความนิ่งของเจ้าตัวที่โดน Ducati สองคนทั้งเอ็กเซลบาซินี่นะครับหมายเลขสี่สิบเจ็ดของทีมรองของ Ducati แล้วก็หมายเลขยี่สิบเอ็ดรูเบนรูนาดี้เนี่ย เนี่ยครับไล่แซงไล่ผัดกันขึ้นผัดกันอะไรเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่รอด Ducati แล้วนะครับแต่ก็เรียกว่าศักดิ์ศรีแชมป์โลกครับไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะก็ ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะจะเรียกว่าแซงกลับมาได้อย่างรวดเร็วแล้วพอพอมีโอกาสได้แซงปุ๊บก็ หายแบบไล่ไม่เข้าเลยนะสถานการณ์ในตรงนี้ ห้าสนาม World Superbike เขาจะแข่งขันกันสามรอบนะครับทุกคนบางคนงงนะฮะว่าเอ๊ะทำไมแข่งขันกันเยอะ ถ้าแข่งขันกันแบบ MotoGP มันอาจจะเป็นรูปแบบที่ ไม่มีความแตกต่างอาจจะมองว่าไม่น่าสนใจนะครับทางดอนน่าเขา ก็เลยเลยเจตนาที่จะทำให้มันมันแตกต่างกัน ผมก็ว่าโอเคนะครับ แบบนี้มันมันจะได้ดูแบบว่าโอเคละถ้าคุณชอบแบบปกติ ไม่ต้องมีอะไรมากมายก็ไป MotoGP แข่งจบเลย ถ้าคุณชอบแบบหลาย race ก็มา World Superbike World Superbike เนี่ยเขาจะแข่งขันกัน สาม race นะครับ ก็จะมี หนึ่ง กับ สอง นะครับ race หนึ่ง race สอง จะมี ยี่สิบห้า แต้มเต็มๆเลยนะฮะ เหมือนกับ MotoGP นั่นแหละนะครับ ส่วน race Superpole ก็คือจะเป็นการแข่งขันในวันอาทิตย์ก็คือการ qualify นั่นเองนะครับ การคัดเลือกหาหา grid start แต่ได้แต้มนะครับ ใครชนะก็ได้ไป สิบสอง แต้ม แล้วก็ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลงมาอ่านะฮะการ qualify จะมีอยู่ สอง รอบ แต่สำหรับ World Superbike เขาเรียกการ qualify ว่า Superpole ถ้า Superpole ในวันเสาร์เนี่ยอันนี้ก็คือได้แต่ grid start Superpole ในวันเสาร์ได้แต่ grid start นะครับ ใครเร็วที่สุดใน Superpole วันเสาร์ก็จะได้ออกสตาร์ทในแถวหน้านะครับ ในการแข่งขัน race ที่ หนึ่ง ก็จะช่วงช่วงถ้าเวลาในบ้านเรานะครับ ประมาณสักบ่ายสามโมงสี่โมงอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นรอบ Superpole คัดเลือกนะครับ แล้วก็ประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็จะเป็นรอบแข่งขันสำหรับวันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยจะมีรอบ Superpole ก็ประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้ก็คือได้แต้มด้วยนะฮะอ่านะครับ บางคนอาจจะงง สรุปก็คือ หนึ่ง สนามแข่งขันกัน สาม race สาม race จะมีทั้งหมด หกสิบสอง แต้มนะครับ มีคนที่เหมาได้นะครับ มีคนที่ชนะได้ทั้ง สาม race นั่นก็จะได้ หกสิบสาม แต้มเออหกสิบสอง แต้มไปแบบเรียกว่าเนื้อเนื้อเน้นๆกันเลยทีเดียวนะ ส่วนใครพลาด race นี้ก็อาจจะมี race ที่ สอง ได้แก้มือในตรงนั้นนะครับ ดังนั้นความเข้มข้นของ World Superbike ในปีนี้นอกจากว่าคะแนนมันเริ่มที่จะแบบว่าพลิกนะครับ แม้ว่าบาติสต้านั้นจะฉกชิงความได้เปรียบอยู่ส่วนต่าง สามสิบ แต้มเนี่ย แต่เขาก็สูญเสียไปแบบแบบที่ไม่ควรที่จะเสียนะครับ นั่นคืออีกประเด็นหนึ่งที่มันน่าสนใจ ประเด็นที่ สอง ก็คือการที่ในปีนี้เนี่ยมันมีการลุ้นแชมป์ถึง สาม คน แทบทุกปีเราจะได้เห็นนะครับว่าส่วนมากจะแบเบอร์หรืออาจจะมีแค่ สอง คนนะฮะ สุดท้ายพอที่จะได้ final กันจริงๆ ก็มีแค่ สอง คน แต่ในปีนี้มันแกะกันไม่ออกจริงๆนะครับ แม้ว่าบาติสต้าจะนิ่งเพียงใดนะครับ ในตลอดการแข่งขันที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเลยครึ่งทางมาแล้วเนี่ย แต่ สอง คนก็ก็ถือว่านิ่งตามๆเข้ามานะครับ ทั้งจอห์นนี่นะครับ แล้วก็ทั้งทอปลักแชมป์เก่าเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งบาติสต้าทั้งจอห์นนี่แล้วก็ทั้งทอปลักเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์โลกทั้ง สาม คนเลย แต่บาติสต้าจะมีเหนือกว่า แล้วก็ตอนนี้ก็ตามมาด้วยทอปลักแล้วก็จำตามมาด้วยจอห์นนี่เท่านั้นเองนะครับ kawasaki เองในปีนี้รู้สึกว่าเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มันมีการเพลี่ยงพล้ำหลายช็อตมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะในในจอห์นนี่ คือเขาจะโดนแซงได้ง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นเพราะว่า เรื่องของอายุก็อาจจะมีผลหรือว่าเรื่องของการพัฒนารถเรื่องของการที่ทีมอื่นเขายกระดับขึ้นด้วยนะฮะ เราก็คงไม่มองว่าเขา drop อย่างเดียวนะครับเราอาจจะมองว่าเขาอาจจะ drop นิดหน่อยหรืออาจจะไม่ drop เลยแต่อาจจะมองไปที่คนอื่นด้วยนะครับที่นี้ก็หมายถึงสองคนนั่นแหละก็คือบาติสต้าแล้วก็ทอปลักเนี่ย อาจจะคงความนิ่งมากกว่าอาจจะยกระดับตัวเองอาจจะ ปิดข้อผิดพลาดข้อบกพร่องของตัวเองได้ดีกว่า แต่พอจอห์นนี่รู้สึกว่ารนๆลานๆหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะในสนามนี้จังหวะการเบรกอาจจะไม่นิ่งจังหวะการเสียบการแซงอะไรต่างๆนี่อาจจะดูไม่เนียนตา ปกติเขาจะเป็นคนขับในสไตล์ที่ผมมองว่าเนียนตาดีนะครับการขับแบบยุคเก่านะฮะการขับแบบสไตล์ยุคเก่านะครับผสมผสานกับยุคใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเกลี้ยกล่อมเท่าไหร่แต่พอมาในปีนี้เราเห็นชัดเจนนะครับว่า เขาค่อนข้างที่จะมีอะไรที่อาจจะเหมือนประมาณว่า ผมเข้าใจนะครับว่าปีที่เสียแชมป์ไปแบบน่าเสียดายนะฮะ พอมาในปีนี้หวังที่จะทวงคืนแชมป์แต่มันกลายเป็นว่าไม่ได้ต่อสู้แค่ทอปลักคนเดียว แต่กลายเป็นว่ามาต้องมาต่อสู้กับบาติสต้าซึ่งดูดีกว่าทอปลักอีกนะครับโดยรวมกับคะแนนสะสมเนี่ย ความกดดันมันก็เลยมีสมาธิอะไรต่างๆนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการขับที่ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ใน race นี้อย่างเดียวอย่างใน race นี้ที่ไม่ได้ไปทำให้บาติสต้าล้มเนี่ยถ้าใครได้ดูเกมแข่งขันทั้งสาม race จะได้เห็นนะครับว่า จังหวะการขับของของเรนั้นค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนะครับเมื่อเทียบกับที่มันผ่านมานะฮะ ก็คือ อาจจะมีเขาเรียกว่าความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นเยอะเยอะมากไปหน่อย จังหวะการเบรกที่อาจจะไม่นิ่งจังหวะการเปิดคันเร่ง racing line ที่อาจจะดูเหมือนก้ำกึ่งบางทีนั่นคือสิ่งสิ่งที่ที่ผมมองเข้าไปก็ขออภัยแทน แฟนๆของจอห์นนี่ด้วยนะครับผมก็พยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะมันให้ได้เห็นภาพชัดเจนกันนะฮะทุกคนเนาะ อ่ะใดๆเสียก็ห้าสนามมีลุ้นแน่นอนนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่ เรียกว่าเพิ่งจะมาติดตาม World Superbike อาจจะมองว่ามันดูยากดูไม่สนุกเหมือน MotoGP หรือเปล่าผมย้ำนะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้ผมว่า ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจาก MotoGP สักเท่าไหร่แล้วหลังจากที่จบครึ่งหลังมาแล้วมันมีดราม่าตรงนี้เนี่ย จากที่เราอาจจะมองว่าก่อนหน้านั้นบาติสต้าอาจจะทิ้งเยอะไปหน่อย นะครับคนอื่นอาจจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นแต่พอเกมมันเริ่มพลิกมาในตรงนี้มันมันก็เลยทำให้บาติสต้าจะพลาดไม่ได้ครับจะพลาดจากตัวเองหรือจะพลาดจากคนอื่นที่เสียหายเพราะว่าสามสิบแต้มถ้าเป็นอะไรมาอีกเนี่ยคะแนนตามทันกันเลยนะฮะ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าหนึ่งสนามมันแข่งขันกันทั้งสาม race ไง ถ้าพลาดไปยี่สิบห้าแต้มแป๊บเดียวได้ทันแน่นะครับดังนั้น ใครใครที่อาจจะมองผ่านตาเอ๊ะรายการอะไรนะถ้ามันมันจะมันเหมือน MotoGP หรือเปล่าผม confirm นะครับว่าตอนนี้เกมเริ่มที่จะกลับมาสู่เส้นทางการได้ลุ้นแบบหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับลองมาดูนะฮะว่าทอปลักแชมป์เก่านะครับสามสิบแต้มที่มีอยู่จะตามทันได้ในสนามไหนอีกห้าสนามที่เหลืออยู่บาติสต้าหลังจากที่นิ่งเหลือเกินเนี่ยนะครับผมมองว่าถ้าเขาไม่หลุดเนี่ยเขาน่าจะมีโอกาสนะครับเพราะว่ารถ Ducati นั้นเห็นไหมฮะว่าแอ็กเซลบาเซนี่แล้วก็รูเบนลูนาดี้นั้นก็ก็ยังมาดีเลยนะคิดว่าถ้าบาติสต้ายังอยู่ในสนามเนี่ยคงจะมีสิทธิ์ลุ้นอย่างไม่ต้องไม่ต้องเดาให้ยากเลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของจอห์นนี่เองนะครับขับเกลี้ยกล่อมแบบนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์ซะเยอะในแบบนี้เนี่ยนะครับก็ออกมาขอโทษขอโพยนักแข่งแล้วล่ะแต่จะมีปฏิกิริยาอะไรยังไงเดี๋ยวจะเอามาเขียนมาเล่าต่อนะฮะในงานเขียนในเว็บไซต์ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เราอาจจะเจอกันสองคลิปนะครับทุกคนนะก็ฝากไปติดตามผมในช่อง เอฟ วัน Thailand ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปคุยกันหลังเกมนะครับใน เอฟ วัน ที่มอนซาอิตาลีในเมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามีอะไรที่ได้ดราม่ากันอยู่บรรยากาศอาจจะงงๆนิดนึงนะครับตอนนี้ก็รอแม่แม่ก็ยังไม่มาเลยนะครับแล้วก็อยู่ข้างถนนใหญ่เนี่ยข้างหลังผมนะครับรถอาจจะเสียงดังนะครับอาจจะมีเสียงนู่นเสียงนี่เข้ามานะฮะขอให้ทุกคนด้วยในความไม่สะดวกหวังว่าเพื่อนๆคงจะติดตามกันเหมือนเดิมแต่ผมย้ำนะครับแม้บรรยากาศการทำคลิปรูปแบบการทำคลิปจะเปลี่ยนไปแต่ นะครับเอ่อเขาเรียกว่า เป็นข้อมูลข่าวสารเป็นวิธีการส่วนตัวของผมเป็นการวิเคราะห์เป็นการอัปเดตอะไรก็แล้วแต่ยังคงเป็นในรูปแบบที่ทุกท่านคุ้นเคยกันตั้งแต่วันแรกที่ทำช่องจนถึงวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมองผ่านในเรื่องอย่างอื่นแล้วก็มาเสพข้อมูลที่ออกจากปากผมอย่างเดียวได้ แล้วก็ไม่ซีเรียสในตรงนี้เน้นการฟังกันอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้รับถึงความแตกต่างอะไรนะครับไม่น่าจะติดขัดปัญหาอะไรเนาะขอบคุณที่การติดตามนะครับใครที่เข้ามาใหม่เพิ่งรู้จักผมก็ฝากแปะโป้ฝาก กดติดตามฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เราจะได้ไม่พลาดนะครับทุกข่าวสารทุกข้อมูลที่ผมนำมาเล่านำมาวิเคราะห์ในทุกวันนะครับทุกคนสวัสดีครับ